เป็นสิ่งที่ไม่สามารถทนได้ คุณปิยสวัสดิ์ อัมระนันทน์ กรรมการของบริษัทการบินไทยจำกัด มหาชน ออกมาเปิดเผยความเห็นของตนเกี่ยวกับ แปด ประเด็นร้อนแห่งหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการบินไทย ซึ่งรวมถึงการประชุมผู้ถือหุ้น การตั้งกรรมการใหม่ การเพิ่มทุน การเช่าเครื่องบิน เอ สาม สาม ศูนย์ ถึง สอง ศูนย์ ศูนย์ และการจัดหาเครื่องบิน เอ สาม สอง ศูนย์ ซึ่งไม่มีครูเรส ในการเขียนข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของตน p a s w o r d m r n เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เพสวอร์ด ดอท เอ็ม อาร์ เอ็น ดอท เจ็ด คุณปิยสวัสดิ์ได้ระบุว่า เพราะมีสื่อบางสำนักที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการบินไทย และมีข้อมูลที่ไม่ถูกต้องและพาดพิงถึงตนเอง จึงต้องการอธิบายและแก้ไขความเข้าใจผิดที่เกิดขึ้น ประเด็นที่หนึ่งการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นของการบินไทย ในเดือนธันวาคมที่ผ่านมาได้เกิดความเข้าใจผิดว่า จะมีกรรมการใหม่ มาแทนกรรมการเดิมที่ครบวาระและต้องยุติการทำหน้าที่ตามหลักเกณฑ์ แต่ในความเป็นจริงการประชุมในเดือนธันวาคม จึงต้องเป็นการประชุม วิสามัญ เพราะมีการจัดการประชุมใหญ่ สามัญ ไปแล้ว ซึ่งทำให้มีผู้ถือหุ้นจำนวนหนึ่งยื่นคัดค้านการจัดประชุมใหญ่ สามัญ ในช่วงที่อยู่ในแผนฟื้นฟูอำนาจของผู้ถือหุ้นถูกโอนไปให้ผู้บริหารแผนตามกฎหมายล้มละลาย ประเด็นที่สองการที่บุคคลสำคัญในการฟื้นฟูไม่ถูกเสนอชื่อกลับมาแล้ว จะส่งผลให้เป็นสัญญาณอันตรายของการถอยหลังกลับสู่วังวนเดิมแต่คุณปิยสวัสดิ์เองก็หมดหน้าที่แล้ว ตั้งแต่การบินไทยออกจากแผนแม้ว่าคุณปิยสวัสดิ์และชาญศิลป์ ตรีนุชกร ยังเป็นกรรมการเดิมของการบินไทย แต่ผู้บริหารแผนที่ไม่ได้เป็นกรรมการคือคุณพรชัยได้หมดหน้าที่เมื่อออกจากแผน แผนฟื้นฟูต้องการให้เกิดความต่อเนื่อง และกำหนดให้การประชุมเพื่อเลือกกรรมการเพิ่มเติม เป็นการประชุม วิสามัญ เพื่อให้กรรมการเดิมสามารถเป็นกรรมการต่อไปได้จนการประชุมใหญ่ สามัญ ประจำปีในปีถัดไปและในการประชุม วิสามัญ เพื่อเลือกกรรมการใหม่ ผู้บริหารแผนได้เปิดโอกาสให้ผู้ถือหุ้น สามารถยื่นเสนอวาระได้แต่ถ้าผู้ถือหุ้นไม่ต้องการให้กรรมการเดิม เป็นกรรมการต่อไปก็สามารถยื่นวาระถอดถอนกรรมการเดิมได้ ประเด็นที่สามการปลุกปั่นให้คนการบินไทยและคนอื่นๆ รู้สึกเกลียดชังรังเกียจกรรมการใหม่ ซึ่งจะต้องไปทำหน้าที่แทนกรรมการเดิมที่ครบวาระแต่ยังไม่รู้ว่าใครเป็นใครแต่คุณปิยสวัสดิ์กล่าวว่า ไม่มีใครเกลียดชังกรรมการใหม่หรอกถ้าหากกรรมการใหม่เป็นบุคคลที่มีความสามารถสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่บริษัทมีผลงานเป็นที่ประจักษ์เป็นที่ยอมรับของสังคมผู้ถือหุ้นเจ้าหนี้พนักงานและประชาชนทั่วไป ประเด็นที่สี่คนมากมายจึงฝากบอกว่าคุณปิยสวัสดิ์ อัมระนันทน์ ควรทำให้ครั้งสุดท้ายก่อนพ้นหน้าที่คือช่วยหาวิธีหยุดทุกเรื่องที่ทำให้เกิดผลกระทบจนบริษัทเสียหายทั้งภาพพจน์และความมั่นใจต่อผู้ถือหุ้นและประชาชนแต่คุณปิยสวัสดิ์กล่าวว่า ถ้าจะแก้ไขปัญหาก็ต้องแก้ไขที่ต้นตอของปัญหาเพราะต้นตอของปัญหาก็คือข่าวที่ออกมาว่าจะมีการจัดการประชุมใหญ่สามัญในเดือนธันวาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งทำให้ราคาหุ้นการบินไทยลดลงอย่างรวดเร็วมาโดยตลอดจาก สิบสาม บาทต่อหุ้นเมื่อวันที่ หก ตุลาคมลงมาเหลือจุดต่ำสุด เก้า บาทกว่าๆ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความ มองไม่มั่นใจของผู้ลงทุน ประเด็นที่ ห้า ก่อนล้มละลายก็มีคุณปิยสวัสดิ์ อัมระนันทน์และชาญศิลป์ ตรีนุชกรที่เคยเป็นผู้บริหารสูงสุดของการบินไทยแต่พวกเขาถูกแทนที่โดยกรรมการใหม่โดยคุณปิยสวัสดิ์และชาญศิลป์ได้รับแต่งตั้งเป็นกรรมการการบินไทยหลังจากที่การบินไทยพ้นสภาพเป็นรัฐวิสาหกิจ และรัฐบาลได้ตัดสินใจให้การบินไทยยื่นฟื้นฟูกิจการภายใต้กฎหมายล้มละลายเพื่อให้สามารถเข้าไปเป็นผู้ทำแผนได้ ประเด็นที่ หก กระทรวงการคลังได้ใส่เงินเพิ่มทุนกว่า สี่หมื่น ล้านบาทเพื่อรักษาการบินไทยไว้พร้อมเอาธนาคารรัฐร่วมใส่เงินด้วยเนื่องจากแบงก์พาณิชย์ทั้งไทยและเทศไม่ปล่อยเงินกู้ให้แต่คุณปิยสวัสดิ์กล่าวว่าการบินไทยไม่ได้รับเงินช่วยเหลือหรือเงินกู้จากรัฐ หรือธนาคารใดๆแม้แต่บาทเดียวแต่ในฐานะผู้ถือหุ้นเดิมกระทรวงการคลังได้ซื้อหุ้นเพิ่มทุนของการบินไทยในราคา สี่จุดสี่แปด บาทจำนวน สี่พันเจ็ดร้อยเอ็ด ล้านหุ้นซึ่งทำให้มีกำไรเพิ่มขึ้นอีกเกือบ สามหมื่นหกพัน ล้านบาท ประเด็นที่ เจ็ด กัปตันรุ่นเก่าคัดค้านการเช่าเครื่องบิน เอ สาม สาม ศูนย์ ถึง สอง ศูนย์ ศูนย์ และถามว่า ถ้าเครื่องรุ่นนี้ดีจริงทำไมเจ้าของไม่ใช้ต่อแต่การบินไทยกลับใช้เงินถึง หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาทไปเช่ามาแต่คุณปิยสวัสดิ์กล่าวว่าการบินไทย อยู่ระหว่างพิจารณาความจำเป็นในการจัดหาเครื่องบินลำตัวกว้างเพิ่มเติมเพื่อทดแทนเครื่องที่ไม่เป็นไปตามแผนในระยะ ห้า ปีข้างหน้าหลังไม่สามารถจัดหาเครื่องใหม่ได้ครบ เก้า ลำตามแผนเดิมซึ่งตลาดเครื่องบินโลกปัจจุบันมีความต้องการสูงหลังการเดินทางฟื้นตัวหลังโควิดแต่การลงนามจัดหาเครื่องบินลำตัวกว้างที่ผลิตใหม่จะได้ รับมอบตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นต้นไปส่วนเครื่องมือสองก็มีจำกัดเนื่องจากสายการบินทั่วโลกยังคงต้องการใช้งานเอง สิ่งที่การบินไทยพยายามทำคือการจัดหาเครื่องบินลำตัวกว.